สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของนักเตะที่โรนัลโดยอมรับเลยว่าคนนี้เก่งกว่าเขานะครับผม คือโดยปกติเรามักจะเห็นโรนัลโดพูดเสมอเลยถูกป่ะโอ้ผมเนี่ยแหละคือคนที่เก่งที่สุดในโลกแล้วนะครับแบบเขาเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมากเลย แต่แบบเราไม่เคยเห็นเลยว่าโรนัลโดยอมรับว่าโอ้โหคนนี้มันเก่งกว่าเราอะแล้วแบบว่ากลายเป็นว่าเด็กคนนี้แม่งเป็นเด็กมหาเทพเด็กที่แบบมีพรสวรรค์เปี่ยมล้นจริงๆนะครับจากข้อมูลที่เราได้ดูมาเนี่ยเด็กคนนี้แม่งเหมือนแบบเด็กฟ้าประทานอะแต่ข้อเสียเดียวของเขาเนี่ยก็คือเขามีพรสวรรค์มากเกินไปครับเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงนะครับผมในวันนี้แหละเราจะพาทุกคนมาดูกับนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในโลกเลยก็ได้แต่จุดจบเนี่ยจบไม่สวยนะครับผมต้องไปอยู่ในคุกซะด้วยซ้ำไปเรื่องราวเป็นยังไงวันนี้เรามารู้จักกับตัวของฟาบิโอ ปาอิมกันเลยดีกว่านะครับเรื่องราวนี้เนี่ยเริ่มจะติดหูของนักข่าวมาได้ในช่วงปี สองพันสาม ที่โรนัลโดได้ให้สัมภาษณ์ครับโรนัลโดได้บอกว่าถ้าพวกคุณคิดว่าผมเนี่ยเล่นได้สุดยอดเป็นดาวรุ่งเล่นเก่งแล้วเนี่ยพวกคุณควรไปดูฟาบิโอ ปาอิมนะเรียกได้ว่าพอพูดแบบนั้นเนี่ยทุกคนก็งงกันหมดเลยว่าฟาบิโอ ปาอิมนั้นคือใครกันแน่ครับเรื่องราวเป็นยังไงเรามาย้อนไปดูเรื่องราวของฟาบิโอ ปาอิมกันเลยดีกว่าครับผมฟาบิโอ ปาอิมเนี่ยนะครับเป็นเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาในบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับก็เหมือนกับเรื่องราวของนักบอลคนอื่นๆนั่นแหละที่ก็เล่นบอลเก่งมากๆจนได้โอกาสมาเป็นนักบอลตัวของเขาได้ถูกค้นพบในตอนที่อายุเพียงหกขวบเท่านั้นนะครับมีคนไปเจอเขาเล่นเนี่ยแล้วก็ประทับใจเป็นอย่างมากว่าอะไรวะเนี่ยเด็กคนนี้มันจะเก่งอะไรขนาดนี้แล้วก็เห็นว่าเล่นแบบหกขวบอะแต่เล่นกับผู้ใหญ่ที่เก่งกว่าแล้วก็ถล่มผู้ใหญ่ยับเลยนะครับก็เลยคิดว่าโอ้เด็กคนนี้ มันสุดยอดมากๆต้องหาทางให้เขามีโอกาสให้ได้แล้ววันหนึ่งเนี่ยรู้เลยว่าโอ้เจอเด็กคนนี้เนี่ยเขาจะได้มาสัมภาษณ์ในทีวีถึงเรื่องราวที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนไปเจอนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลของโลกมาด้วยจากนั้นเองมันก็จะมีทัวร์นาเมนต์ในการเตะบอลของเด็กแต่กลายเป็นว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันสำหรับเด็กอายุเจ็ดขวบขึ้นไปนะครับปาอิมเองเนี่ยอายุหกขวบไม่สามารถลงแข่งในทัวร์นาเมนต์นี้ได้แต่สุดท้ายก็หาทางได้นะครับเอาบัตรของเด็กคนอื่นมาให้แทนนะแล้วก็ให้ปาอิมเนี่ยสวมรอยเป็นเด็กคนอื่นไปเล่นนะครับผมแล้วปรากฏว่าไปเล่นเนี่ยเขาก็โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยสุดท้ายแล้วความก็แตกนะครับแต่ทุกคนก็ยิ่งเหวอไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยคนที่เก่งที่สุดในสนามเนี่ยมันอายุน้อยกว่าเกณฑ์ที่จะมาเล่นอีกนะครับสุดท้ายแล้วปาอิมเนี่ยก็ได้ร่วมเล่นกับทีมท้องถิ่นนะครับผมแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนโค้ชเนี่ยงงเลยไม่รู้จะโค้ชอะไรเลยนะครับคือลงไปเตะในสนามซ้อมเนี่ยก็เลี้ยงหลบทุกคนในสนามแล้วก็ไปยิงเลยนะครับโค้ชก็บอกว่านั่นนะเป็นแบบ training session เป็นแบบการฝึกที่สั้นที่สุดตั้งแต่เขาเคยมีมาแล้วนะครับเพราะไม่รู้จะสอนอะไรอ่ะก็มาถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะฝึกไปทำไมแล้วอ่ะเลี้ยงหลบทุกคนแล้วก็ยิงตุ้มยิงตุ้มอ้าวจะทำยังไงดีล่ะครับก็ไม่รู้จะฝึกยังไงก็เรียกได้ว่าก็กลายเป็นสตาร์เด่นตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาเลยจากนั้นเองเนี่ยในช่วงปีที่มาถึงนี้เองก็ได้มีการพบปะกับ ทีมที่เรียกได้ว่าเป็นทีม Academy ที่สุดยอดที่สุดในโปรตุเกสนะครับนั่นก็คือ Sporting Lisbon นั่นเอง การแข่งขันเนี่ยได้เกิดขึ้นและปรากฏว่า Sporting Lisbon ชนะไปได้ สามต่อหนึ่งนะครับแต่ สามต่อหนึ่ง นี้เองเนี่ยหนึ่งประตูที่ยิงได้จากฝั่งของทีมท้องถิ่นเนี่ยก็คือตัวของฟาบิโอปาอีมเนี่ยเป็นคนยิงแล้วก็เรียกได้ว่าเลี้ยงหลบผู้เล่น Sporting เนี่ยทั้งทีมเลยนะครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย Sporting ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเก่งขนาดนี้ก็ต้องเซ็นเข้ามาใน Academy ตัวเองแล้วอะไรครับผมซึ่งทางโค้ชเองเนี่ยก็ยินดีที่จะให้ไปอยู่กับ Sporting เลยโดยที่ว่าจะไม่ได้ไปรับข้อเสนอของทีมอื่นเพราะ Sporting เนี่ยถือได้ว่าเป็น Academy ที่ดีที่สุดในโปรตุเกสและเขาต้องการให้ฟาบิโอปาอีมเนี่ยได้แบบโอกาสที่ดีที่สุดในการที่จะกลายเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดกับพรสวรรค์ที่เขามีอยู่ต่อจากนั้นเองเมื่อเล่นไปจนจบฤดูกาลเนี่ยนะครับเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับ Sporting Lisbon จริงๆซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เด็กคนหนึ่งที่แก่กว่าเขาประมาณสองปีครึ่งเนี่ยมาถึงพอดีนะครับนั่นก็คือตัวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมพอมาถึงเนี่ยสองสตาร์ดังในยุคเด็กเนี่ยนะครับก็ถูกเปรียบเทียบกันมาในทันทีเลยนะครับเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เล่นออกมาได้โดดเด่นเป็นอย่างมากแต่ข้อเปรียบเทียบเนี้ยก็ดูเหมือนว่าทุกคนใน Sporting จะรู้ดีนะครับว่าผลมันเป็นยังไงฟาบิโอปาอีมเนี่ยไม่ได้แค่เล่นดีกว่านะครับแต่เล่นดีกว่าแบบโคตรๆนะครับผมคือ next level อ่ะแบบสมมติโรนัลโดอยู่สิบอ่ะปาอีมแม่งไปห้าสิบแล้วอะครับในตอนที่เขาอายุสิบสามเนี่ยเขากลายเป็นสตาร์ดังของทีมไปเลยนะครับผมแม้ว่าจะยังอยู่แค่รุ่นเด็กนะแต่เวลาเขาแข่งเวลาเขามาซ้อมเนี่ยจะมีแฟนคลับ Sporting Lisbon มาดูเป็นพันคนเลยนะครับมาดูความอัศจรรย์ของเด็กน้อยคนนี้ถามว่ามันเคยมีแบบนี้เกิดขึ้นมาไหมเนี่ยโอ้โหมันมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับแต่การที่มีแฟนมาดูเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็เรียกสโมสรอื่นเนี่ยมาดูกันด้วยจากทั่วยุโรปเลยนะครับมีข่าวมาว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยต้องการจะดึงตัวเขาไปเล่นให้กับฝรั่งเศสเป็นอย่างมากเลยเสนอเงินก้อนโตเสนอบ้านเสนองานให้กับทุกคนในครอบครัวของเขาไปเลยแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่า Sporting Lisbon เนี่ยก็เห็นแล้วว่ามีทีมมากมายอยากได้ตัวของเขานะครับทำให้ต้องจับเขาเนี่ยเซ็นสัญญาใหม่ในตอนที่เขาอายุเพียงสิบห้าเนี่ยเขาได้เงินต่ออาทิตย์อะมากกว่าแทบจะทุกคนในทีมชุดใหญ่เลยนะครับเด็กสิบห้าได้เงินเยอะกว่าทีมชุดใหญ่อะคิดดูดิอะไรวะเนี่ยแต่นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของจุดจบของหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สุดในโลกของฟุตบอลครับเพราะเมื่อเงินมาถึงเนี่ยนะครับผมเด็กสิบห้าเองอ่ะจากที่ไม่เคยมีเงินพอมีเงินแล้วเนี่ยนะครับผมก็เอาเงินไปทำอะไรเอาเงินมาใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับตัวของเขาเนี่ยรักเพื่อนมากๆเลยไงโตขึ้นมากับเพื่อนถูกไหมก็ซื้อบ้านเลยนะครับผมมีสระว่ายน้ำอยู่ด้วยจัดปาร์ตี้กับเพื่อนทั้งวันทั้งคืนนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็เอาเงินมาซื้อเบนซ์มาซื้อ Porsche มาซื้อ Ferrari มาซื้อ Lamborghini มาซิ่งด้วยนะเรียกได้ว่าใช้เงินกันแบบระยับนะครับและด้วยความขาดวินัยนี่เองเนี่ยก็ไม่ค่อยมาซ้อมขี้เมาบ้างนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเป็นสิ่งรบกวนเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของเขานะครับแต่ด้วยพรสวรรค์น่ะก็กูเก่งเกินนะทำไงได้ว่าไม่ต้องฝึกซ้อมก็โหดได้นะครับผมก็เล่นไปเนี่ยยี่สิบเก้านัดยิงไปยี่สิบแปดลูกนะครับก็ทุกคนก็แบบ เออ งั้นมึงก็ทำไปเหอะ ก็ถ้ามึงยิงได้ก็ไม่มีใครว่าหรอก นั่นแหละครับ ก็เลยเริ่มที่จะลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็มีคนบอกนะว่านายต้องฝึกซ้อมนายต้องทำงานหนัก แต่ปาอิมก็ไม่ทำอยู่ดีนะครับ และสุดท้ายเนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญมาในตอนที่เขาเนี่ยเจ็บจนต้องผ่าตัดนะครับผม แล้วพอกลับมาเนี่ยทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ หลังจากที่ผ่าตัดไปเนี่ยเขาไม่ได้เตะฟุตบอลไปนานๆ มันก็ห่างหายไปบ้างนะ แล้วพอกลับมาเองเนี่ยไม่ซ้อมเยอะไม่ซ้อมหนักอ่ะ เหตุการณ์มันก็แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆครับ เริ่มจะเล่นแย่ลงแย่ลงจนคนเนี่ยเริ่มกังวลกันใหญ่ ต่อจากนั้นเขาก็ได้ถูกปล่อยไปยืมตัวเพื่อที่ว่าจะได้มีโอกาสลงเล่นชุดใหญ่บ้างนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ผลงานไม่ได้ดีเลยนะ ในช่วงฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ยลงไป สิบเอ็ด เกมนะครับผมชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ เก้า ครับ ต่อจากนั้นเนี่ยก็ถูกยืมตัวไปอีก สอง ทีมนะครับผมซึ่งเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำผลงานได้ออกมายอดเยี่ยมเลยนะครับ และหลายๆคนก็คิดว่านี่จะเป็นจุดจบของฟาบิโอ ปาอิมแล้วนะครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมเพราะต่อจากนั้นเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับปาฏิหาริย์ได้โอกาสครั้งที่สองนะครับผมในการที่สโกลารีได้ยืมตัวมาอยู่ที่ Chelsea นะครับแต่กลายเป็นว่าพอมาอยู่เพียงสามเดือนเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่ได้โอกาสลงสักทีนะครับก็แบบว่าเป็นคนไม่มีความอดทนเท่าไหร่ครับผมสุดท้ายเนี่ยก็ได้ระหกระแหงกลับมาที่โปรตุเกสนะครับแล้วก็จับพลัดจับผลูไปมาเนี่ยได้ไปเล่นอยู่กับทีมดิวิชั่นสามนะครับผมแต่ก็ทนไม่ไหวอีกนะครับก็กลายเป็นว่าพอได้โอกาสครั้งนี้มาเนี่ยไม่เอาอีกแล้วอ่ะก็ไม่มีใครอยากเอาเขาอีกต่อไปแล้วแต่เส้นทางในสายฟุตบอลของเขาก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับผมสุดท้ายก็หาทางไปที่แองโกลาได้นะครับแต่พอแองโกลาไปถึงปุ๊บก็บึ้มเหมือนเดิมนะครับก็ทำตัวไม่ดีนะครับผมเล่นไม่เกิดนะครับสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ลีกดิวิชั่นสามของโปรตุเกสอีกครั้งแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดอยู่ดีนะครับแล้วก็ได้ท่องโลกนะครับผมไปทั้งกาตาร์ไปทั้งจีนไปทั้งมาลตาไปทั้งลิทัวเนียคือไปเยอะมากๆเลยนะครับกลายเป็นนักเตะท่องโลกไปเลยนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็มีคดีไปข่มขืนผู้หญิงด้วยนะครับผมแล้วก็มีคดีช่วยตัวเองแบบกลางถนนเลยเนี่ยนะครับโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยพอไปเล่นที่ลิทัวเนียเนี่ยนะครับผมก็ถูกกล่าวหาไปข่มขืนผู้หญิงอีกแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยเหลืออะไรนะครับผมก็ต้องออกมาจากลักเซมเบิร์กนะครับแล้วก็ก่อคดีไปไปมาๆพร้อมกับเล่นออกไปออกมาเนี่ยนะครับอยู่ที่ช่วงแบบลีกดิวิชั่นสามของโปรตุเกสเนี่ยไปไปมาๆแต่ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ได้ถูกจับนะครับผมจากข้อหาค้ายาแต่ก็เรียกได้ว่าได้ออกมาจากคุกหลังจากติดคุกมาในช่วงเวลาเพียงแค่เก้าเดือนเท่านั้นเองตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังคงเล่นฟุตบอลไปเรื่อยอยู่นะครับก็หาที่ไปเรื่อยๆแหละแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยก็คงจะไม่ได้กลับมาประสบความสำเร็จแล้วล่ะนะครับตรงนี้เองเนี่ยตัวของเขาก็ได้เคยบอกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะเกิดมาด้วยพรสวรรค์ที่น้อยกว่านี้ซะหน่อยแล้วกันเกิดมาด้วยพรสวรรค์เยอะเกินก็ไม่ได้ดีเสมอไปเหมือนกันนะครับเพราะมันจะทำให้คุณเก่งเกินจนลืมตัวแล้วก็ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ทำอะไรเพราะคิดว่าตัวเองเก่งอยู่แล้วนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าเศร้าของวงการฟุตบอลกับหนึ่งในนักเตะที่โรนัลโดยอมรับเองเลยว่าโอ้โห เก่งกว่าเขาอะแต่สุดท้ายอะโชคชะตามันแตกต่างกันเหลือเกินถูกไหมระหว่างโรนัลโดกับฟาบิโอฟาอิมเนี่ยได้เห็นเลยว่าการทำงานหนักการมีวินัยเนี่ยมันส่งผลมากขนาดไหนนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของ Football World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ